ตามล่าหาชินจังในฮาเบอร์แลนด์
ช่วยน้องข้าวหอมหาชินจังด้วยนะคะ ชินจังอยู่ที่ไหนนะ
แล้วทุกคนว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายที่เจอชินจังก่อนคะ
ทุกคนเชียร์ทีมไหนอยู่คะ
ทำไมชินจังหายากจังคะ คิดว่าอยู่ชั้นสอง
ชั้น3คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูท่า
วันนี้สามหมูซ่านะคะเขาก็มาอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ฮาเวอร์แลนด์
ฮาเบอร์แลนด์นะคะฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะคะวันนี้เรามีภารกิจนะคะซึ่งเขาบอกว่าได้มีคนไปแจ้งความว่าชินจังหายไปต้องไปตามหาชินจังซึ่งชินจังหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยแบบนี้เลย <laughs> แล้วชินจังหายไปนะเราจะมีเกมให้5คนนี้เล่น โดยจะแบ่งเป็น2ทีมนะคะต้องไปตามหาชินจังให้ได้นะคะภายในฮาร์เบอร์แลนด์นี้เลยเกมนี้จะแบ่งเป็น2ทีม ทีมที่1คือ number one
ลา
two หนูค่ะ น้องข้าวหอมน้องโมแล้วก็พี่ออโต้ไปอยู่ฝั่งเดียวกันเลย นี่ทีมนี้ส่วนทีมนี้คือพี่ต้นน้ำกับน้าเบคนะคะเขาจะอยู่ด้วยกันเขาจะไปตามหาน้องชินจัง ชินจังมีอะไรด้วยเนี่ยพี่น้ำอย่าไป <laughs> มีจุจู่ด้วยอย่าไปตามแต่ตัวนะต้องไปตามจุจู่น้องมาด้วยนะภารกิจของเราเริ่มแล้วค่ะต่างคนต่างแยกย้ายเป็นทีมแล้วนะคะพ่อไปซ่อนไกลมากมากมากใช้วิธีการยิงปืนหาด้วยเหรอไม่ได้ซ่อนในกระบอกปืนนะน้องหอมไม่มีหรอกใครจะเจอก่อนกันต่อยให้แตกน่าจะเจอชินจังอยู่ในนี้เหรอน้องหอมชินจังซ่อนตัวอยู่นี่เหรอคะรีบมากกลัวจะแพ้ทีมนู้นนะคะ
ตรงที่ใกล้ๆที่สุด
อยู่ตรงที่ใกล้ที่สุดแล้วทำไมไปหากันยากจังเลยแต่ตอนนี้ทีมเราหายไปแล้วทีมเราแบบตั้งใจมากหรือตั้งใจเล่นไม่รู้เนี่ยตั้งใจเล่นนะเจอไหมชินจังอะไม่เจอไม่เจอหรอกเพราะว่ายากมากก็บอกแล้วไงทำไมมาทางเดียวกันเลยเมื่อกี้น้องโมเพิ่งมาทางนี้เองเจอไหมเบค
ไม่
ไม่เจอไปหาหรือพาไปเล่นนะ
หาอยู่หาอยู่
หาอยู่ นี่เป็นวิธีการหาชินจังนะคะ เราก็ตามมาติดๆด้วยทีมนี้ ด้วยการโหนสลิงไปหาชินจัง โอ้โห เจอชินจังยัง เฮ้ยสองทีมนี้แบบ ทำไมมาตามหาที่เดียวกันเลยเนี่ย ตามหาในสนามฟุตบอลนะ ชินจังไม่ใช่ลูกบอลนะ จะไปสไลด์หาชินจังเหรอพี่โต้ เจอยัง เจอชินจังยัง
ไม่เจอไม่เจอ
เจอชินจังยัง
ยังไม่เจอเลย
ยังไม่เจอเลย
ทำไมชินจังหายากจังครับ
มันไม่ยากเลยง่ายมากเลยแค่นายตามหา เฮ้ยชินจังอยู่ข้างหลังอะเกาะหลังมา ชินจังอยู่ข้างหลัง มีเปล่า ไม่มี เหนื่อยยัง ชินจังอยู่ยากเกินแม่ว่า
ไม่หรอกอยู่ง่ายๆนั่นแหละ
อยู่ง่ายๆแล้วทำไมพวกเราตามหาไม่ได้สักที โอ้โหรีบมากกลัวไม่ทัน
อ้าวน้อง
น้ำโมไปที่ไหนแล้วเอาแล้วเราจะต้องไปตามหาพร้อมน้ำโมเหรอ
โอ้ยอยู่ไหน
ตามหาชินจังหรือน้ำโม อยู่ไหน
นั่งแถวนี้เหรอ
ไม่บอกไม่รู้พี่โต้สูงมากเลยนะ จะสไลด์ไปเหรอไม่กลัวเหรอ โอ้ แรงมาก
โคตรแรง
แรงอ่ะ
แม่แล้วหนูทานหนูไม่แรงเลยเพราะ
ไม่แรงหนูชอบเหรอ
ทานหนูไม่แรงเลยแม่
เอ้าเดี๋ยวสองทีมนี้รวมกันหมดเลย เรามากระโดดเราจะมีความคิดที่หาชินจังได้ใช่ไหม อ้าว อย่าตัวเล็กตัวเล็กเป็นไรเนี่ย
โอ้ย สะดุดผอมอ่ะ เจ็บเลยแหละ
สูงนะพี่โต้
หนึ่งสองสาม
น้องโม ยังสูงเลย โอ้ น้องหอม น้องหอมไปด้วยไหม
หนูไป
เอ้าพี่นางไป สูงนะ อย่างสูงเลยนะ โอ้ เมื่อกี้ก็มีเหตุการณ์นะคะซึ่งต้นน้ำ แม่ถ่ายไว้ก็คือมันอาจจะเห็นไม่ชัดนะแต่หัวต้นน้ำอ่ะนอนมาซึ่งสไลเดอร์เขาห้ามนอนต้องนั่ง
แล้วก็เอาหัวลงด้วยเขาห้ามเอาหัวลงเขาให้เอาหัว
น้ำว่าหัวลง
ต้องโน้มตัวไปด้านหน้า
ขึ้น
และตอนนี้ต้นน้ำนะต้องเข้าไปในห้องพยาบาลพี่ต้นน้ำเขาก็อยู่ในห้องพยาบาลห้องนี้นะคะนี่จะเป็นห้องพยาบาลซึ่งตอนนี้ไม่รู้ว่าคาดหัวอะไรอยู่นะคะ
ห้องเก็บเสียง
หัวกระแทกไปนิดนึงนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเล่นสไลเดอร์นะคะ ต้องห้ามเอาไปหัวพิงอิงนะคะ ต้องนั่งตัวตรง
แต่หนูว่าย
ต้องโน้มตัว
แล้วก็
ทาง
เราก็ต้องเอาเนี่ยแขน มือมาอยู่ที่หน้าอกไขว้กัน
นี้แม่ทางนี้แล้วก็หัวขึ้น
ทำยังไงคะ
ทางนี้แล้วก็หัวขึ้น
โอเคค่ะ ถูกต้องค่ะ
เอาหัวลง
และตอนนี้นะคะ เราก็พักกินน้ำกันนะคะ เบรกนะคะ เพราะว่าเหนื่อยมากๆเลยพี่โตตามหาไม่เจอเลย แล้วน้ำโมคิดว่า อยู่ตรงไหน ไกลไหม
คิดว่าอยู่ชั้นสอง
คิดว่าอยู่ชั้น2น้องหอมคิดว่าอยู่ตรงไหนคะ
ชั้นสาม
คิดว่าอยู่ชั้นไหน
ชั้นห้า
ชั้น5โอเคไม่มี <laughs> น้าเบกเขาว่ายังไงบ้าง เขาบอกให้น้ำไปหาที่ไหนบ้าง
ไม่รู้ ชั้นสอง
ชั้น2อ๋อ ชั้น2 <laughs> เปล่าแอบขำ แอบขำ แอบขำ
เราอยู่แค่ชั้นหนึ่ง
เปล่าครับ
อะไรนะ
เอ้ยชั้นสองเลย
ชั้น2
ชั้นหนึ่งหรือชั้นสอง
โดนหลอกหรือเปล่า
ชั้น1หรือชั้น2 <laughs> ลองปรึกษากันดี
ชั้นหนึ่งไม่ลอง
โอเค คุยกันก่อน หลังจากที่เราพักเบรกไปนะคะ เราก็มีพลังไปตามหาชินจังกันต่อเลยค่ะ เสียงอะไรไม่รู้ อุ้ย เฮ้ย ทำไมเขาแย่งอะไรกันน่ะ เฮ้ย ไฟอะไรอ่ะ ทำไมสีเขียวมีไฟแวบๆด้วยอ่ะ คืออะไรพี่โต้ เขาแข่งกันมาเหรอเนี่ย เออ ชินจังน่าจะอยู่บนนั้นนะพี่โต้ แม่ฝากเขาไว้บนนู้นน่ะ <laughs> ไม่เชื่อขึ้นไปดูสิ จริง เนี่ยน้องโมไม่เจอเลยน้องโมไม่ถามเขาอ่ะ นี่น้องโม เดี๋ยวไปถามน้องโมว่าเจอไหม น้องโมไม่มีหรอ เมื่อกี้พี่ฝากไว้นะข้างบนอ่ะ
อะไรอ่ะ
ฝากพนักงานไว้นะชินจังอ่ะ
จริงเหรอไม่มี
<laughs> ลงมาแล้ว มีไหม พี่พนักงานบอกไม่มีหรอ ถามเปล่า
ไม่ถาม
นานอด น่าตื่นเต้นมากเลยตรงเนี้ย เพราะว่ามันมีอะไรสูงๆเนี่ย เฮ้ย ชินจังอยู่บนนี้แน่เลย โห สูงมากเลยเป็นตึกเลยอะ มีไหม โอ้โหแรง โอ้โหแรง แรงมากไหนบอกว่าช้าไง ส่วนทีมนี้นะคะ เขาก็ตั้งใจตามหามากๆเลยค่ะ ปีนป่ายไปทั่วเลย แล้วเรามาดูอีกทีมนึงนะคะ ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ตรงนี้เป็นสะพานลิงนะ ไว้ให้ลิงปีน แล้วลิงต้องปีนไปให้ได้
หนูไม่ใช่ลิงแล้วเนี่ย
เอาไม่ใช่เหรอ อ่ะงั้นเป็นคนก็ได้เอาเป็นคน คนจะปีนได้ไหม
คนจะไม่
ต้องทรงตัวดีๆนะ เหยียบตรงกลางหน่อยไหมลูก
ไอ้ห่ามันต้องจับ
<laughs> อะดิ ทรงตัวดีๆไงลูก <laughs> งั้นพี่น้ำไปจับแล้วให้น้าเบกปีน ไม่ยอมพยายามอยู่ พยายามอยู่ พยายาม เอ้ย เฮ้ยเก่งนะเนี่ยใจสู้มากเลยแต่ทีนี้ลงไม่ได้ <laughs> ลงไม่ได้แน่เลย สั่นกระดิ่งดิ้งดิ้งโอ้โหเก่งเก่งมาก หมดแล้วลงหมดขั้นแล้ว โอ้ไม่กล้าลงอีก ขาสั่น ขาสั่นทำไงดี ฮะ สั่นหมดแล้ว พี่น้ำพี่น้ำนโมมา น้องหอม โอ้โห และ2ทีมนี้นะคะเขาก็สไลเดอร์มาพร้อมๆกันเลยค่ะเขาแย่งกันไปตามหาชินจังอย่างจริงจังมากๆเลยค่ะทุกคนแล้วทุกคนว่าทีมไหนจะเป็นฝ่ายที่เจอชินจังก่อนคะ
ทุกคนเชียร์ทีมไหนอยู่คะ
แล้วตอนนี้เราก็คลายเครียดด้วยการมาปั่นจักรยานก่อนนะคะหายังไงก็หาไม่เจอนะคะ จักรยานทำให้เราคลายเครียดได้ พี่โต้เขาก็ปั่นไปแล้วก็เจออุปสรรคมีจักรยานขวางหน้า แล้วก็ต้องเอาเรียกประกันมาเพื่อจักรยานไปเก็บเอาไม่ต้องไปต่อได้เลยใช่ไหม ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยโอ้โห มาเป็นแก๊ง เฮ้ยตื่นเต้นน่ะ เฮ้ยตื่นเต้นมากแล้วพอมาถึงตรงนี้แม่รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยเนี่ย ฮะ เอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไหนพี่โต้เป็นคนเจอคนแรก เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ทีมนี้ชนะ แพ้เลยโอ้โหคนแพ้ โอ้เจอชินจังจนได้เลยโอ้โหตามหามาตั้งนานตายแล้วไหนดูสิไหนดูสิเอาโอ้โหโยนแบบนี้เลย ยังอยู่ครบไหมเนี่ยยืนห้อยหัวมาตั้งนานแล้วอะ โอเคภารกิจวันนี้ของเราเรียบร้อยแล้วนะคะผู้ชนะก็คือทีมน้องโมพี่ออโต้แล้วก็น้องข้าวหอมนะคะ วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะ
อย่าไปเล่นนะ
เราก็ต้องไปหาจุดซ่อนตัวของชินจังกันพ่อปะ ว่าจะซ่อนตรงไหนที่สองทีมนั้นจะไม่สามารถหาเจอ เฮ้ยช่วยด้วยเราหายใจไม่ออกเนี่ย <laughs> ตายแล้วชินจัง ทรมานชินจังมากเลย น่าสงสารชินจังจังเลยอ่ะโอ้ย จิโร่ช่วยผมด้วยเนี่ยจิโร่ นายอยู่ไหนจิโร่